สวัสดีจ้า พบกับยัยอ้วนคนเดิมคนเก่า หลังจากห่างหายไปนานนะ มาดู วันนี้ยัยอ้วนกินอาหารเกาหลี ไก่เกาหลี ไก่เกาหลี ใช่ป่ะ อันนี้ซุปกิมจิ ดูซุปกิมจิเขา โอ้โห น่ากินมาก นี่ไก่ ไก่ มันน้องร้านมันจะเป็นแบบมาเปิดใหม่ปากซอยบ้านนะ คล้ายๆไก่บอนชอนนะ แต่ว่าไม่รู้รสชาติเป็นไง ต้องลองดูก่อน แต่พวก LINE MAN Grab สั่งเยอะมากเลย สงสัยต้องอร่อย ชิมก่อนนะ อันดับแรกเอาซุปนี้ก่อน เออ ได้อ่ะ อร่อยบอนชอนอีกอ่ะ ได้ โอเคได้เลยเนี่ย ดูใกล้ ดูซุปเขา นะ ได้เลย ลองต๊อกชีส ดูต๊อกชีสเนี่ย ชีสอยู่ไหนอ่ะ นี่ชีส โอ้โห นี่ชีสครับ นี่ชีส นี่ต๊อกกับชีส มา ดู จะพูดไปก็ รสชาติโอเคนะ ใช้ได้ มันต้องดูเนี่ย ไชเท้าดองเขา อร่อยอ่ะ อร่อยเลย อร่อยอร่อย อร่อย ดู นี่ไก่ ข้าวไก่ซอสเผ็ด อ่ะ ข้าวไก่ซอสเผ็ดนะ ดูก่อน ดูก่อน ซอส ออกหวานๆนะ ออกหวานๆไก่บอนชอน อ่ะชิมนี่หน่อยเขาแนะนำว่าอร่อย อร่อยเลยอะ ชอบเลยอะ ชอบเลย อร่อยเลยอะ เด็กๆชอบถ้าอย่างเงี้ย อ่ะลองไก่นะ อันนี้แบบ รสอะไรไม่รู้นะ มีกระเทียมด้วย ชิมดูก่อนนะ ใช้มือได้ปะ ใช้มือนะ ล้างมือมาแล้วนะ ซอสได้ ซอสโอเค เด็กชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบ ดูนะ อร่อย ต๊อปก่อน มาดูซุป ดูซุป ซุปนี่ก็ทำแบบ ติดปากรสคนไทย รสชาติคนไทยกิน อร่อยอ่ะ อันนี้รสดั้งเดิมนะ ไก่เขา ตัวนี้ซอสเผ็ดเกาหลีนะ ตัวเนี้ย มาลองชิมไอ้ซอสเผ็ดเกาหลีเขาก่อน เอานะ อร่อยอ่ะ กินกับไชเท้าดอง ไชเท้าดองเขานี่อร่อยมาก พูดง่ายในบอนชอนนี่แบบ สู้ได้เลยอ่ะ อร่อยครับ เห็นไหมอ่ะ เยอะมาก แล้วไก่เขาไม่ได้น่องเล็กๆด้วยนะ ดูดิ น่องเบ้อเลย ไม่แพงนะหมดเนี่ย ปากซอยบ้าน ร้านชื่ออะไรจำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวไว้งวดหน้าเนาะจะบอกชื่อ พวกแก๊ปพวกอะไรแมนอะมอไซค์อะจอดรอเต็มเลยอะ แสดงว่าของเขาดีจริง เนี่ยดูดิ แก๊ปไลน์แมนเพียบ ใส่ไก่ ใส่ไชเท้า กิมจิ เขาเรียกไชเท้าดอง ดูนะ ทำเนี่ย อร่อยอ่ะ ด้วย ซอส ดูชีสเขา ชีสเป็นชีสเลยอ่ะ ถ้าเสืออยู่เนี่ยชอบแน่เลยนะ เด็กๆไม่อยู่บ้าน อันนี้ก็อร่อย ดูอีกคำ เดี๋ยวทำให้ดูอีกคำนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้ง หยิบใส่เลยนะ คำนี้ แกงส้มบ้านเรานี่แหละ ง่ายๆแกงส้มบ้านเรา ชิมนี้นะ อันนี้ก็ ไก่เผ็ดกว่าอีก ไม่รู้จะเผ็ดกว่าขนาดไหนนะ ก็เริ่มอิ่มแล้วเหมือนกันนะ ไก่มันน่องเบ้อเร่อเลย สามน่องแล้วนะเนี่ย อีกน่องนะ ดูใกล้ๆหน่อย ดูไก่เขาดิ ได้น่องเล็กๆอะดูดิ อร่อยมาก ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่ ไล่ๆกัน ดูได้ มือล้างแล้วนะ เอาล่ะ คลิปนี้ กินให้ดูแค่นี้นะ เพราะว่าอิ่มแล้วอ่ะ ไก่ตั้งสามน่อง ข้าวอีก ซุปอีก ต๊อกอีก มาดูใกล้ๆ กับข้าวเขา ไอ้ไก่เขา บอนชอนก็เท่าๆ กันเลยอะ รสชาติพอๆ กันเลย บอกตรง นี่จะอร่อยด้วย <laughs> อร่อยกว่าด้วย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะ อย่าลืมกดติดตามยัยอ้วนพากินนะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ติดตามทุกคลิป ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ โควิดรอบ 3 แล้ว ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สู้ๆ นะทุกคน เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย